ดูดาวดูดาว เออเพื่อนๆดูดาวดูดาว
ดาวสิงโต
โอ้ดูดาวนะครับอ่า กายภาพวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับดูกันใหญ่เลยครับ
ทางทิศเหนือเห็นดาวอะไร
เรานั่งนอนดู ดูดาวดูดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับดูดาวครับนี่คือดาวของเรา
เงียบ ทิศเหนือต้องเห็นดาวหมีเล็ก
ดาวมีเล็กนะครับ
เห็นไหมเนี่ยทิศเหนือจะเป็นบึงสีทองเห็นดาวหมีเล็ก
นี่จะหมาเลยครับ
ดาวปลาคู่อยู่ทิศอะไรเอาหา
ปลาคู่คล้ายห่านคู่ไหมครับ
ปลาคู่อยู่ดาวอยู่ทิศตะวันตก
ปลาห่านคู่
ดาวขาตั้งภาพอยู่ทิศอะไร ทิศใต้
ขายยังเหรอครับ
ทิศใต้ได้ยังไงเพราะว่าเวลาดูดาวต้องนอนดูดาวอยู่บนท้องฟ้า
นอนดูดาว
เหนืออยู่ข้างหน้าใต้อยู่ข้างหลัง
นอนพอ
เพราะฉะนั้นเรือ